ลับมีที่มานะครับ ลับมีที่มามาแล้ว คือเพิ่นก็อยากแบ่งปันให้พี่น้อง FC เฮาคือเก่าครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับ คือตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องคือจังที่ผ่านมามันก็หลุด ที่แน่ๆถ้าเบิ้ลนี่มักสิหลุดนะครับ แต่ว่าสัญจรบ่ย่าน เพิ่นบ่ย่านสัญจร
ย่านแต่เบิ้ล
ย่านแต่เบิ้ล
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มื้อนี้ ลับมีที่มานะครับ ลับมีที่มามาแล้ว มาก่อนหมู่ดอกหรือว่าหมู่เพิ่นก็สิมาแล้วก็บ่จักนะครับ แต่ว่า เพิ่นให้มาแล้วครับ ลับมีที่มาสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับ ลับมีที่มาหลุดนะครับ แต่มื้อนี้เพิ่นให้มาแล้ว ก็ตัวเลขก็อยู่นี่ละเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังก่อนนะครับ พี่น้องเฮาก็เขียนหัวข้อไว้เลยนะครับ ลับมีที่มา1มีค68นะครับ มื้อนี้มื้อให้คลิปก็คือมื้อออกคลิปก็คือวันที่20กุมภาพันธ์นะครับ ออกคลิปเมื่อวันที่20กุมภาพันธ์2568นะครับ ลับมีที่มาจับคู่47 48 40 78 70 80 25 24 54 64 56 26มี จากหางแล้วนี่12หางครับ12หาง งวดนี้ ครับ ให้พี่น้องไปพิจารณาเอาครับถ้ามักถ้าชอบก็จังเอา ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านคือเก่าล่ะครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ เอาเดี๋ยวจะทวนอีกเทื่อนึงนะครับตัวเลขนะครับ จับคู่2ตัว47 48 40 78 70 80 25 24 54 64 56 26ครับ แค่12คู่12หางครับไม่มีตัวเน้นนะครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเอาครับ มักชอบตัวใดก็จัง เอาครับบ่มักบ่ชอบกับผ่านนะครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับ คือตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง คือจังที่ผ่านมามันก็หลุด ที่แน่ๆถ้าเบิ้ลนี่มักสิหลุดนะครับ แต่ว่าสัญจรบ่ย่าน เพิ่นบ่ย่านสัญจร
ย่านแต่เบิ้ล
ย่านแต่เบิ้ลถ้าเบิ้ลนี่ย่านอีหลีว่าซั่นเพราะเพิ่นบ่ได้จับเบิ้ลนะครับ มื้อนี้ก็มี12หางให้พี่น้องไปเลือกเอา ไปพิจารณาเบิ่งนะครับ บ่มีตัวเน้นนะครับถ้าให้เบิ่งแล้วถ้าสิเน้นนี่คือเน้น4เพราะว่า4มันหลายเบิ่งแล้ว4มันสิหลายกว่าตัวอื่นนะครับ สังเกตอันนี้เป็นสังเกตพศสังเกตซื่อๆเด้อครับบ่ได้เพราะว่าเพิ่นอาจารย์เพิ่นให้มาแบบนี้นะครับ ลับมีที่มานะครับลับมีที่มาก็หมายถึงว่ามีที่มาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกตัวนะครับบ่ได้
บ่เปิดเผย
เปิดเผยตัวตนนะครับ รับก็คือรับนะครับแต่เลขนี่บ่รับครับ คือเพิ่นก็อยากแบ่งปันให้พี่น้อง FC เฮาคือเก่าครับ แต่ว่าให้เอาไปพิจารณาเอาครับ มีอยู่12หางครับ ที่ ให้มันให้เน้นให้กันให้พ่อสอเน้นให้คือเน้นเลขติด4เพราะว่า4มันหลายเด้ เบิ่งแล้วนี่4มีจักหางนี่6หาง
เน้นไปที่สี่
ติด4นี่มี6หางก็เลยสิเน้นให้ เน้นติด4ลดไป เน้นติด4ให้พี่ให้น้องไปพิจารณาเอาครับ
ทวนตัวเลขนะคะพศ
ครับ ตัวเลขเดี๋ยวสิทวนให้นะครับ ถ้าให้พ่อสอเน้นเป็นเลขจับคู่ให้นี่ สิเน้นให้ วงกลมให้เลยนะ สิ บ่แม่นอาจารย์เพิ่นเน้นให้พ่อสอสิเน้นให้เองนะครับ
พศสิเน้นเอง
เน้นให้เองคือมักเป็นการส่วนตัวนะครับ
อืม
เลขมักเลขชอบพ่อสอก็คือ47 78 70 3หางเท่านี้ รัฐบาลไทยรับมีที่มานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องก็บ่ได้บอกอีหลีล่ะคือรับมีที่มาแต่เป็นรัฐบาลไทยนะครับ แนวทางรัฐบาลไทย ก็พศสีเน้นให้3หางครับ47 78 70อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวถ้าเป็นร่องมากก็เป็น26เน้นตัวร่องให้26นะครับ อาจารย์เพิ่นบ่เน้น อาจารย์สอนเน้นให้เสย <laughs> อ้าวนี่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย
มักเป็นการส่วนตัวเนาะ
มักเป็นการส่วนตัวดอกอันนี้ก็ได้ คือเบิ่งแล้วเลขมันงามนะก็เลย หาลังเทียก็ เน้นแมนอยู่ดิ
อืม
หาลังเทียก็เน้นแมนอยู่มักเนาะ นี่นะมักให้4หางคือ47 78 70 26 26นี่เป็นตัวร่อง พี่น้องเฮาก็เขียนเป็นตัวร่องไว้เด้อครับเอาเดี๋ยวทวนให้อีกตัวนึงนะครับ จับคู่2ตัวนะครับ47 48 40 78 70 80 25 24 54 64 56 26ครับ เน้นให้ 3 หาง ที่เน้นๆนะครับ47 78 70รอง26
ขีดเนี่ยพศขีดเส้นใต้นะ
ครับขอ ผู้ใดมีปากกาเนาะบาดนี้ เอาหยิบปากกาแดงมาให้จักอันได้ก็ได้สิขีดเส้นใต้ให้เพิ่น นะสกใส่ขอปากกาแดงนะ
ได้แล้ว
แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง เน้นให้เด้อครับ ขีดเส้นใต้ให้ขันวงกลมมันสีมืดโพดว่าสันเพิ่นว่า ขีดเส้นใต้ นี่แหละ เอาตัวนี้เป็นตัวร่องกับขีดคือกัน ก็เอาไปเอามาก็ที่เป็นเน้นสี่หางนี่แหละเพราะมันขีดเส้นใต้ไปสี่หาง เอาขันพี่น้องพร้อมบอกเด้อพร้อมสิเบิ้งตัวเลข พร้อมไป
ครับยกเลยครับพศ
ยกเลยเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันล่มมันล่ม เอามานี่พี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งตัวเน้นตัวนักนะครับ มักชอบตามพศก็เอาตามนั่นอันนั้นบ่มันอาจารย์เพิ่นเน้นคือพศเป็นผู้เน้นให้ครับ มาทางนี้ก่อนครับ เน้นไปสีคู่สีหาง พูดถึงตัวเลขของ ลับมีที่มาเนี่ยแต่ก่อนนี่เคยเขาติดต่อกันบนล่าง ครับหลายงวดติดครับ ก็มาหลุดอยู่ หลายงวดแล้วล่ะ2 งวด3 งวดหรือจังไดนี่จำบ่ได้
ตอนนี้เพิ่นกลับมาให้อีกเนาะค่ะ
ครับเพิ่นกลับมาให้อีกเพิ่นบอกว่าขอสุยสักตั้งหนึ่งว่าสั่น ก็เน้นให้เน้นตัวเน้นนี่มันพศเป็นผู้เน้นอาจารย์เพิ่นบ่ได้เน้นมาให้เด้อครับ โอเคเนาะเอาทั้งนี้บานนี้ พูดถึงอาจารย์เนาะ อาจารย์ที่เพิ่นให้แนวทางมาเพิ่นก็มั่นใจตลอดเวลานะครับ แต่ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าอันนั้นเป็นเรื่องของตัวเลขนะครับเพราะว่าการคำนวณนะครับเพิ่นคำนวณได้ยังไงเพิ่นก็ให้ มาอย่างสั้นนะครับให้พี่น้องไปพิจารณาเอานะครับ ตัวเน้นตัวนักกะแม่นในอาจารย์สอ คือพศเป็นผู้เน้นให้นะครับเพิ่นบ่ได้เน้นมาให้ครับ เพิ่นก็ให้มา12 หาง ครับเที่ยวนี้นะครับขอสู้สักตั้งหนึ่งว่าสันเพิ่นว่าที่มันรุดก็คือรุดไปนะครับ
เพิ่นฝากงบหน่อยทุนหน่อยบ่ครับพศ
ครับงบหน่อยทุนหน่อยนี่เพิ่นบ่ได้ฝากมาแต่พศเป็นผู้ฝากครับ ขีดเส้นใต้ให้เลยเพราะพศมัก
ครับ
น้ำเพิ่นสี่คู่สี่หางนี่แหละครับ จะมี47 78 70 26ครับ เอาตามนี้เด้อตัว
ครับ
งบหน่อยทุนหน่อยครับ เอาเลยครับ งบน้อยทุนน้อยสี่คู่สี่หางนั่นนะครับที่ขีดเส้นใต้